สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ สิบสอง มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคน ฝากทุกคนนะคะ กดถูกใจ กดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ฝนชุดสุดท้ายค่ะ มีหนักบางแห่ง เน้นภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ ยกเว้นภาคเหนือค่ะ ยังมีอากาศหนาวเย็น จากลมตะวันตก กับมีฝนเล็กน้อยทางด้านที่ติดกับภาคอีสาน จากนั้นนะคะ พรุ่งนี้วันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคม ฝนลดลงค่ะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น และจากนั้นค่ะ วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม ลมหนาวกำลังแรงค่ะ จะลงมานะคะ ทำให้อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยเริ่มจากภาคอีสานก่อนค่ะ รอตั้งรับนะคะ และตอนนี้ค่ะ เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไป มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว มีหมอกในตอนเช้าค่ะ และขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันออก พัดนำเอาความชื้นค่ะ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ โดยที่ภาคเหนือนะคะ มีฝนร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐมค่ะ และที่ภาคตะวันออก มีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด สำหรับภาคใต้นะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำก็ยังคงปกคลุมเกาะสุมาตราค่ะ ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับคลื่นลมนะคะ บริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และในวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยค่ะ มีกำลังอ่อนลง แต่ก็ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ มีหมอกในตอนเช้า ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ในระยะแรกค่ะ และจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง สำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม มีกำลังอ่อนลงค่ะ ขณะที่ลมตะวันออกพัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ และภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงค่ะ อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ระลอกใหม่จากจีนค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ โดยอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรง บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ข้อมูลการพยากรณ์ยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย